คือคือจังซี่สาเหตุที่เฮาสิใส่ยอดดอยนี่เนาะ
ครับผม
แต่ก่อนนี่ใส่เคมีครับ
อืม
ใส่เคมีมันทำให้ดินมันแข็ง
อืม
อืม แข็งและกับผลที่รับในบ่เท่าที่ควร
ครับ
ก็พอดีมาฮู้กับปุ๋ยยอดดอยของท่านกำนันสุดใจเฮานี่ล่ะ
ครับผม
เออเพิ่นได้เอามาให้ทดลองใส่ที่แรก
อืม
นะครับ ผมใส่ปีแรกนี่บ่มั่นใจนะ
มันเป็นจั่งใดครับ
เออ
ตอนตอนมาปีแรก
บ่มั่นใจคือว่าตัวนี้มันงามซ่าแต่มันงามโดดไปเรื่อย
อ่า ความงามนี่ของยางนี่
ๆเออ
คุณตาเอาหยังเป็นตัวสังเกต
บัดนี้พอปีที่สองนี่นะมันเริ่มขยายตัวแล้วอินทรีย์ตัวนี้แม่นบ่ล่ะ
ครับ
เออมันเริ่มขยายตัวทำให้ดินร่วน ใบเขียวดี
อืม
ทำให้ไอ้น้ำยางนี่ออกดีเริ่มขึ้นเริ่มขึ้นทุกปี
ครับ
จนมามาปีปีที่ห้าที่หกปีนี่แหละสิเข้าที่หกนี่แหละมันมันหาปีเสียแล้ว
ครับ ครับ ครับ
น้ำยางปรากฏว่าเห็นบ่นี่มันสองถ้วย
อืม
มันล้นจากอันนี้ก็เลยมาล่องไว้ท่า
ครับผม
เออมันมันมันเพราะฉะนั้นบ่ได้ ถ้าเอาถ้วยเดียวนี่ถ้วยยางถ้วยเดียวมันล้นมันเสียหายแม่นบ่ล่ะเลยเอาถ้วยหนึ่งมาล่องไว้
ครับ ครับ
นี่ก็แสดงว่ายอดดอยสุดยอดแห่งปุ๋ย